โตแล้วสวยได้แม่ น้องเอมิลี่ ลูกสาวซาร่า คาซิงกินี น่ารักสดใส แม่เลี้ยงลูกคนเดียว น้องเอมิลี่ ลูกสาวคนเล็กของซาร่า คาซิงกินี เริ่มโตแล้ว ผมยาวหน้าหวาน ละมุนตาละมุนใจ ชวนหลงรักหนักมาก เป็นที่ทราบกันดีว่า คุณแม่ยังสาวหุ่นแซ่บ ซาร่า คาซิงกินี มีทายาทสองคน คือลูกชายคนโต น้องแม็กเวลล์ และลูกสาวคนเล็ก น้องเอมิลี่ ซึ่งซาร่าเป็นผู้เลี้ยงดูทั้งคู่อยู่ที่ภูเก็ต ณ บ้านพักของครอบครัว โดยมีคุณแม่ของสาวซาร่า และน้องๆช่วยกันดูแลน้องน้อยทั้งสองคน ล่าสุดน้องเอมิลี่เริ่มโตเป็นสาวน้อยแสนน่ารักแล้วจ้า แถมยังขกเครื่องหน้าคุณแม่มาเต็มๆ สวยหวานจับใจมาก ว่าแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องความสัมพันธ์กับซาร่า คาซิงกินี นางแบบสาวได้เปิดเผยว่า ดารินเป็นเพื่อนของเพื่อน ได้พบกันตอนไปกินข้าวและตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ แต่รอฝ่ายชายทักมาก่อนจึงได้สานสัมพันธ์กัน โดยพูดคุยกันประมาณ สองถึงสาม เดือน ก่อนที่จะตกลงคบหาดูใจ และถูกขอแต่งงานในเวลาต่อมา โดยซาร่าบอกว่า ดารินคือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเธอ และใส่ใจลูกทั้งสองของเธอเป็นอย่างดี เธอเชื่อว่าเขาเป็นคนดีและพร้อมจะพิสูจน์ตัวเอง ทั้งนี้ดารินและซาร่าได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว และจัดพิธียกน้ำชากันเรียบร้อยที่ประเทศสิงคโปร์ อีกทั้งกำลังจะจัดงานฉลองมงคลสมรสที่ประเทศไทยเร็วๆนี้ ส่วนเรื่องคดีอาจจะต้องใช้เวลาตามกระบวนการทางกฎหมายอีกสักพัก ซึ่งซาร่าเชื่อว่าดารินจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เพราะหากผิดจริงคงถูกจับตั้งแต่กลับเข้ามาที่ประเทศไทยแล้ว